สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูหยกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วถูกต้องไหมคะ EP ที่ 1 เราเรียนกันเรื่องสระเดี่ยวนะคะ แบ่งออกเป็น 18 เสียง มีเสียงสั้นและเสียงยาว ก่อนอื่นเลยคุณครูอยากทดสอบว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจบทเรียนบทที่ 1 หรือเปล่านะคะ เราลองจำแนกเสียงสระเสียงสั้น และเสียงสระเสียงยาวกันดูดีกว่านะคะ สระเสียงสั้น มีสระอะไรบ้างคะ สระแรกเลยในภาษาไทย สระ อะถูกต้อง สระอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้น ส่วนสระอาจะเป็นสระเสียงยาว โดยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงสั้นเสียงยาว เราเอามือเราขึ้นมาค่ะ จับไปที่คอนะคะ ที่คอของเรา มันจะมีเส้นเสียงอยู่ เวลาเราออกเสียงเส้นเสียงก็จะสั่นนะคะทำให้เราสัมผัสได้อองลองออกสระเสียงสั้นค่ะ สระอะ เสียงยาวนะคะ สระอา อะ อา นักเรียนจะสัมผัสได้ว่าเส้นเสียงเราเวลาออกสระอะมันจะออกแค่สั้นๆอะ จบแล้ว ถ้าเสียงยาวอา นะคะ มันจะลากเสียงยาวกว่านั่นเอง ถ้าใครจำแนกเสียงได้แล้วเนี่ย แสดงว่านักเรียนตั้งใจเรียนคลิปวิดีโอแรกของครูถูกไหมคะ เย่คุณครูดีใจมากเลย ต่อไปนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่องสระไทยใช้ผสมคำกันอีกแล้ว แต่จะเป็นเรื่องของสระผสม และสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ไปเลย
เรื่องต่อไปนะคะ สระต่อไปที่เราจะได้เรียนก็คือต่อไปคือเรื่องสระผสม สระผสมชื่อก็บอกแล้วว่าประสม ผสมหมายถึงนำสองสิ่งมารวมกันนะคะ เช่นเดียวกันกับสระผสมก็เกิดจากสระเดี่ยวสองเสียงมาผสมกันมีทั้งหมด6เสียงค่ะนักเรียน มีสระอัวเด็กๆเห็นที่เป็นตัวหนังสือสีส้มไหมคะ อันนี้คือ สระผสมนะคะ มี6เสียง มีสระอัว สระอัว สระเอีย เอีย เอือ เอือ นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวคู่กันแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ สระเอียนะคะ นักเรียนเกิดจากสระอีกับอะรวมกัน เอียก็เกิดจากอีกับอารวมกันให้เกิดเอีย เอือก็เกิดจากอือกับอะผสมกันเป็นเอือ อือกับอาผสมกันเป็นเอือ อูกับอะผสมกันเป็นอัว อูกับอาผสมกันกลายเป็นอัว เทคนิคการจำง่ายๆ ท่องจำว่าเมียกลัวเสือ เอ๊ะ คืออะไรกันนะ เมียกลัวเสือเทคนิคการจำง่ายๆที่ครูนุกนำมาฝากวันนี้ก็คือ ถ้าเรารู้ว่าเมียคือสระอะไร กลัวคือสระอะไร เสือคือสระอะไร เราก็จะรู้ว่า สระผสมมันมีอะไรบ้าง เมียกลัวเสือ เมียมาจากสระอะไรคะ มอเอียเมียใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสระ เอียใช่ไหมคะ เมีย สระที่มันคู่กันสระเสียงสั้นก็คือเอีย กลัว กอรออัวกลัว ก็คือสระอัว สระเสียงสั้นที่อยู่คู่กันคืออัว เสือ สอเอือเสือ สระเอือ ใช่ไหมคะ สระที่คู่กันเป็นสระเสียงสั้น สระเสียงยาวก็คือเอือนั่นเอง เมียกลัวเสือจำไว้นะคะเด็กๆ อันนี้เป็นตัวอย่างคำที่ครูนุกยกมาฝากค่ะ คำแรก คำว่าเปีย เปียที่นักเรียนผู้หญิงของเพื่อนเราชอบเปียมาโรงเรียนใช่ไหมคะ คำที่สองคำว่าเรือ สระเอือ คำว่าวัว สระอัว คำว่าเปีย สระเอีย สระเสียงสั้นของเปีย ของสระเอียนะคะ คำว่าเอือ สระเอือเนี่ยไม่ค่อยพบใช้ในภาษาไทยมากนะ แต่ที่ครูยกตัวอย่างมา เป็น คำที่เป็นกริยา เป็นเสียงไม่ใช่กริยา เป็นเสียงที่มักพบในหนังจีนกำลังภายในนะคะ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยดูกันบ้างนะคะ ครูนุกยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพเนาะ คำต่อไปจั๊ว อย่างเช่น แมวน้ำตัวนี้ขาวจั๊วเลยนะคะ อุงอุงตัวนี้ขาวจั๊วเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำ สระเกิน หรือสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย คือสระที่มีเสียงพยัญชนะผสมอยู่นั่นเองค่ะ เอ สระเกินมีอะไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ สระเกินนะคะมีอยู่ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน ได้แก่ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ สระเกิน ถ้าเราดูที่รูปสระ จะเห็นได้ว่าสระอัมนั้น มีรูปเป็นหยาดน้ำค้าง บวกกับลากข้าง ถ้าเราดูที่รูปสระไอ มีรูปเป็นไม้ม้วน อีกไอตัวหนึ่งก็คือมีรูปเป็นไม้มลาย ส่วนสระเอา มีรูปเป็นไม้หน้าและลากข้างนั่นเองค่ะ รูปสระเกินอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ สระรึหรือตัวรึ มีรูปเป็นตัวรึ สระรือ มีรูปเป็นตัวรือ สระลึ มีรูปเป็นตัวลึ สระลือ มีรูปเป็นตัวลือ ต่อไปเรามาดูที่เสียงสระของสระเกินกันนะคะ เมื่อสักครู่เราดูรูปไปแล้ว เสียงสระในภาษาไทยมีทั้งหมด 21 เสียง จำได้ไหมคะ แต่เราจะไม่มีเสียง ตัวอัมไอไอเอารึรือลึลือนะคะ มาดูกันค่ะ เราไม่นับสระอัมไอไอเอารึรือลึลือ เพราะว่ามันเป็นสระที่มีเสียงซ้ำกับเสียงสระที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่เวลาเราออกเสียงมันจะดูไม่ซ้ำ เนื่องจากมีเสียงพยัญชนะผสมอยู่ มาดูสระอำกันนะคะ สระอำเป็นเสียงสั้นของคำว่าอาม เช่นคำว่าจำ ก็เป็นเสียงสั้นของคำว่าจาม จามมาจากคำว่า มีเสียงพยัญชนะยังไง สระอำเป็นเสียงสั้นของอาม อย่างเช่นคำว่าจำเนี่ยที่ครูนุกยกมาให้ก็เป็นเสียงสั้นของคำว่าจาม จามนะคะมาจากจออามอจาม ดังนั้นจำมาจากจออะมอจำ เราอ่านว่าจำนั่นเองค่ะ สรุปได้ง่ายๆนะคะ สระอำเป็นเสียงสระอะ บวกกับเสียงสะกดมอม้าหรือแม่กลมนั่นเอง เอ อันนี้ทั้งไอไม้ม้วนและไม้มลายเลยนะคะนักเรียน ไอนะคะเป็นเสียงสั้นของคำว่าอาย อย่างเช่นคำนี้ค่ะ คำว่านายเป็นเสียงสั้นของคำว่านาย นายมาจากนออายอนาย ดังนั้นคำว่าในที่เป็นนอสระไอไม้ม้วนนี้นะคะ ก็มาจากจออะยอใจ อ่านว่าใจ สรุปก็คือสระไอเนี่ยมีเสียงสระอะบวกกับตัวสะกดยอยักษ์หรือแม่เกยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูสระเอากันนะคะ ว่ามีเสียงพยัญชนะยังไง เอาเป็นเสียงสั้นของคำว่าอาว เช่นคำว่าเกานะคะ ที่คุณนุกยกตัวอย่างมา เกาเป็นเสียงสั้นของคำว่ากาวนั่นเอง กาวมาจากกอาวกาว ดังนั้นคำว่าเกาเนี่ยมาจากกอไก่บวกสระอะบวกวอแหวน ก็เลยอ่านว่าเกาเป็นเสียงสระอะเป็นเสียงสั้นของสระอานะคะ สรุปได้ว่าสระเอาเป็นเสียงสระอะบวกกับตัวสะกดวอแหวนหรือแม่เกอนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวรึและตัวรือกันนะคะ ตัวรึประกอบด้วยเสียงรอเรือ ผสมกับสระอึ อ่านว่ารึ ส่วนตัวรือประกอบด้วยเสียงรอเรือบวกสระอือ หรือผสมสระอือนั่นเองค่ะ อ่านว่ารือ ตัวลือประกอบด้วยเสียงลอลิง ผสมกับสระอึ อ่านว่าลึ ตัวลือประกอบด้วยเสียงลอลิง ผสมกับสระอือ อ่านว่าลือ สรุปนะคะ สระอัมไอไอเอาเนี่ย เป็นเสียงสระอะ ผสมกับเสียงพยัญชนะ มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน หรือแม่กลม แม่เกย และก็แม่เกอนั่นเองค่ะ ส่วนสระ รึ รือ ลึลือเนี่ย เป็นเสียงพยัญชนะต้นตัวรอเรือ และลอลิงนะคะ ผสมกับเสียงสระอึกับอือ เราจึงจะเห็นได้ว่าเสียงสระอะ อึ และอือน่ะ เป็นเสียงสระที่มีอยู่แล้วในภาษาไทยนั่นเอง เราจึงจะไม่นับอัมไอไอเอาตัวรึตัวรือ ตัวลือตัวลือเนี่ย เป็นเสียงสระเพิ่มจาก 21 เสียงที่มีอยู่แล้วนั่นเองค่ะนักเรียน เราจึงเรียกพวกสระพวกนี้ว่า สระเกินนั่นเอง
แล้วนะคะกับสระไทยใช้ผสมคำที่เป็นสระผสมและสระที่มีเสียงพยัญชนะ ดังนั้นเนี่ยเรามาทดสอบโดยการทำแบบฝึกหัดกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจดู ฟังและมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดค่ะ โดยนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ นะเปิดไปที่หน้าที่ 5 ค่ะ หน้าที่ 5 ของเรา นะคะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ โดยนักเรียนเนี่ยอ่านคำสั่งแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าที่ 6 นะคะ หน้านี้นะคะ จะมีรูปภาพมา 5 รูปภาพนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำสั่งแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้เลย นี่คือการบ้านของ EP ที่ 2 ค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ เจอกันใหม่อีก EP หน้าค่ะ